อย่าหายใจทิ้งเปล่าๆเราหายใจอยู่แล้วนะ ก็เพิ่มสติลงไปหายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึกไป เห็นร่างกายหายใจเข้าเห็นร่างกายหายใจออก แค่นี้เราก็ได้กำไรแล้ว เราได้ทำประโยชน์ จากลมหายใจของเรานะ ถ้าหายใจแล้วไม่มีสติก็ขาดทุนนะเพราะอะไรขาดทุนยังไง เราใกล้ความตายไปทุกลมหายใจเข้าออกแล้ว หายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึก เราได้ประโยชน์เราใกล้พระนิพพานเข้าไป เป็นลำดับ งั้นอย่าทิ้ง อย่าหายใจทิ้งเปล่าๆหายใจไว้ หายใจแล้วก็ใจลอย จิตปรุงโน้นปรุงนี้ไปนะ ขาดทุน เพราะทุกลมหายใจนั้นชีวิตเราหมดไปสิ้นไป หายใจด้วยความมีสติ ทุกลมหายใจนั้นเราใกล้พระนิพพานเป็นลำดับลำดับไป งั้นรู้จักทำประโยชน์จากสิ่งที่เรามีเรามีต้นทุนอันดีนะ เรามีร่างกายนี้เรามีจิตใจที่เป็นมนุษย์สมประกอบนี้ เรามีบุญ มีโอกาสได้ฟังธรรม คนในโลกตั้งหลายพันล้านคนได้ฟังธรรมมีไม่มากนะ อย่างชาวพุทธเราเห็นไหมลองดู แต่ละที่แต่ละที่ส่วนใหญ่ก็เรื่องทำบุญ ส่วนใหญ่ไปจบอยู่ตรงนั้นเท่านั้นทำบุญทำทานอะไรนะ ถามว่าดีไหมดี นะแต่ยังไม่ดีเลิศหรอก ถ้าเจริญสติเป็นนะบุญทานเราก็ทำมีโอกาสเราก็ทำไม่ใช่ไม่ทำ ทำไม่ใช่เพื่อหวังผลอะไรทำเพื่อประโยชน์ ของคนอื่นของสัตว์อื่นประโยชน์ของพระศาสนาอะไรนะ ไม่ได้ทำหวังว่าทำบุญทำทานแล้วเราจะสวยรวยเก่งอะไรเงี้ย สวยมันจะสวยนานแค่ไหน รวยมันจะยั่งยืนสักแค่ไหนเก่งมันจะเก่งตลอดกาลเลยเหรอมันจะไม่แพ้เลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ งั้นความดีอะไรเขาทำไปเถอะนะแต่เรามีโอกาส ฟังธรรมภาคปฏิบัติแล้ว อย่าหายใจทิ้งเปล่าๆอย่าตายเปล่าๆนะ